มะขามเปียก
ตบปากแตกเลย ของเล่นเหรอ ฮะ
อะไรของเล่นเลย
ล้อเล่นเหรอ เพื่อนเล่นหรือไงฮะ
ไม่เล่น เหลือมันจะตบหัวกันอยู่แล้ว
เล่นอะไรอ่ะ หน้าเวทีไม่เล่นแบบนี้แบงค์ไม่เอา
เหรอ มะขาม
นี่เจ้าพี่
สวยแล้วยังเธอนี่
หยุดเล่นได้แล้ว
แต่งตัวแบบนี้แหละดีแล้วแต่งตัวผู้ชายอะไรก็ไม่รู้
หยุดพูดเลยนะ ทำไมเจ้าพี่ทำแบบนี้ไหนบอกไม่เจ้าชู้รักผมฉันไม่แค่คนเดียวไง และสองคนนี้เป็นใคร ผมจะถามจริงๆเถอะสามคนเนี่ยไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ไปไกลๆของฉันเลย
เดี๋ยวล้ม
ไม่ช่วยด้วย
ก็ได้ ไล่นะ ลงขึ้นลงล่องเอาใจไม่ถูกเลยเนี่ย แต่งตัวส้มแปร๊ดจ้ะ
แหมไปดูตัวเองเลย
ได้ เปลือกส้ม สี ส้มหมดเลย กำลังดี
มาก็มองไม่เห็น
ไปด้วย ไปไหนแล้ว
อยู่นี่ไหมคะ
มานั่งขัดสมาธิอยู่นี่
จะมองเห็นได้ยังไงก็หม่อมฉันย่อให้พระองค์อยู่
อ๋อ ยืนได้แล้ว
ก็ได้แค่นี้ เขาเรียกโตอย่างพอเพียง
นี่ที่พามาเนี่ยจะให้มาแต่งงานด้วยรู้หรือเปล่านะวาสนา
แต่งงาน
ใช่
หม่อมฉันคงแต่งกับพระองค์ไม่ได้หรอกเพคะ
ทำไมถึงแต่งไม่ได้
หม่อมฉันมีคนรักอยู่แล้ว
มีคนรักอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะ
ใครอ่ะ
พี่บุญนำไงล่ะเพคะ
บุญนำเด็กวัดน่ะเหรอ
อ้าวพระองค์รู้ได้ไงล่ะเพคะ
ก็ได้ยินแว่วๆไง พอดีว่าไอ้ขนุนมันพูดถึงบ่อย
อ๋อ
เด็กวัด เมื่อไหร่จะโตเด็กวัด งั้นอยู่แค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรค่ะหม่อมฉันยอมเลยค่ะ
สูงแค่คืบฝ่า ไหน
ขอล็อกเถอะ
บอกว่าไม่แต่งไม่แต่งอีจับมาทำไมเนี่ย
ถ้าคุณแต่งงานแล้วเลิกเยี่ยวแล้วที่นอนหรือยังไม่รู้
ปากดีต้องมาว่าเลย ทำไมฝันนะ ไปเลยไม่บอกว่าไม่แต่งไงจะจับมาทำไมเนี่ย
ก็จะไม่แต่งงานไง
มึงจะไม่แต่งอ่ะ
ทำไมหนันไม่แต่งล่ะก็นี่ไงหนันนายพามีพาหนามาแต่งด้วยเนี่ยแล้วทำไมหนันไม่แต่งล่ะ
ไม่จะแต่งกับพี่นะ
แต่งกับไอ้หน้าเหรอ
ใช่
โจรนะ
เออไปเลยไม่แต่ง ไป